เดี๋ยวเรารอฟัง เทคนิค การเล่นนะครับ
ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีมนะคะ จุดเริ่มต้นจะอยู่ฝั่งนู้นนะคะ
เห็นแล้วเลย
ฝั่งวัดนะคะ ไปเลยค่ะ ครบแล้วจะแจ้งกติกา
ไปทางวัดเลยครับ เดินตามครูแป้งไปทางวัด
เดินตามไปหาคุณเติ้ลเลยนะคะ
จะได้ชี้แจง
ทีมละ6ท่านนะคะ
สีแสดเข้าไปยังสีแสด สีแสดขาดอีก2คนนะครับ สีแสดขาดอีก2คน
ไปบ้าน
โน้
ที่ไปกวดน้ำกันได้ครับไปพร้อมกันได้ครับ 6 คนครับพร้อมกันครับ
ผู้เข้าแข่งขันจะอยู่เส้นตรงนู้นนะคะเดี๋ยวเราจะวิ่งมาขี่
เอาวิ่งมาขี่ใช่ไหมครับ
โน้ไปโน้
มาสีแสดสีแสดแล้ว
เล่นแบบไหนกันหนอนเนี่ย
1 2 3 4 5สีแสด5
อันนี้จะเล่นแบบไหนกันเนี่ย อันนี้ไม่เข้าใจเลย
คิดว่าจะชนะไหมฮะ
คิดแต่ยังเล่นไม่เป็นเลย
สีเขียว
สมาชิกนะ
มาแล้วนะคะ
เยี่ยมเยี่ยม มาดูสีแสดกันบ้างนะฮะ
ทีนี้เมื่อสมาชิกมาครบแล้วนะคะจะแจ้งกติกานะคะ
ตัวสูตร ตัวนี่เป็นแนวไหนเนาะบัดนี้
2 4 6
กัปตันทีมขอกัปตันทีม กัปตันทีม สีเขียว ไปเร็ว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 ผู้ใดไปก่อนผู้นั้นชนะเด้อล้างหน้า
ล้างหน้าปึ๊บปึ๊บ
ไปท้าแดงพี่ไปกวดไปนะไปแล้ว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 เราผู้ใดสาธิตเนี่ยกันพอนะคะดูพอนะคะขยาวแล้วขยาวเอาออกไข่ไม่ไข่ไม่
เก็บเลยเก็บเก็บ เก็บ เข้าไปเลยสิ พี่บอกจ้ะพี่บอกจ้ะ อ้าว 3 2 ล้างเร็วล้างเดียวไม่พื้น ล้างเดียวไม่พื้น เดี๋ยว
น้ำต้องหมดนะครับน้ำต้องหมดน้ำไม่หมดไม่ได้น้ำต้องหมด
เปิดออกนะ
เร็ว ไม่ได้นะครับ ถ้าไม่หมดไม่ได้ทุกคนต้องช่วยกันต้องหมด ได้ทุกคน ไป
เอาแต่เขียบลงเลิกกว่านั้นจะติดได้เอาลงไปอีกเขียบลงไปอีกเอาลงไปอีกไกลๆมือไปอีกเอาไปอีก
เมื่อเราไม่เหรอ เอา
คีบทางโน้น
โอ้ยจับไป
ของคนเหลือหลายอยู่
เอา ส่วนเอา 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 นะครับ ผลปรากฏว่าสีที่เสร็จก่อนคือสีเขียว กัดจะออกเมื่อกี้มันยังเบิดเร็วเลยครับ
เขียวพะนะ
กติกา
แต่
กัดเขียวพะนะ
มันไปยากอยู่น้ำไข่ ผู้สั่น
กัดแป้งพะนะ
ผู้สั่นให้เร็วเขาก็ได้เก็บหมดเร็ว กับผู้สั่นให้ซาเขา
แมนครับแมน
บัดนี้ฟ้าน้ำนี่เขาเปิดได้บ่นี่
เห็นบ่
หล่นมือแล้วผู้นี้มัน
แต่ว่าผู้
ต้องโคมเบิด
ตะเกียบคีบเนี่ย อย่าไปคีบเด้อ
เอามาลอดไม่สำคัญ
แมนครับแมนครับแต่ต้องรอแม่ไก่ออก
เก็บมาใส่เสียเฮาไว้เก็บใส่กันเก็บมาใส่เสียเฮา
คันแป้งบ่ถึงอ่ะทุกคนบ่ผ่านเด้อมันว่า
น้ำก็ต้องหมดนะครับ
น้ำเด้อ แป้งไว้
น้ำก็ต้องหมด
แต่ว่าเขาพยายามเปิดน้ำให้หมดเร็วที่สุดกับแป้ง
ถ้าเราแกะ
บ่ทางนั้นมาหันเพิ่นเปิด
บ่เปิดฝาแม่หมายถึงหมุนให้มันนั่นอันเขาจะหมุนบ่ไว้ตรงดิ เขาจะหมุนไว้ตรงเขาหมุนไว้ตรงเลยเขา แค่ให้มันเข้าเบิด แต่ว่าอยู่กับอีนิดพุ่นล่ะมันสิสั่นไข่ออกหมดบ่
ตัวนี้ท่านดอกเห็นเบิดเด้อมีจะไข่อยู่หั่น มีจะไข่สันเห็นเบิด แล้วแรงของกันลงเด้อ แม่ไข่เรียกดากต้องเดี๋ยวเขาแน่นเลยลูก บ่ให้เปิดบ่ให้เปิด บ่ให้เปิดบ่ ฮะให้เปิดบ่ บ่ให้เปิดฝา ให้ท่านเอา
นะครับก็กติกาเพิ่มเติมนะครับก็คือเหยือกน้ำนี่ไม่ให้แกะเหยือกแล้วนะครับแล้วก็ของแป้งนี่ก็ให้หมดน้ำก็ต้องหมดแล้วต้องโดนท่าทุกคนนะครับ
น้องถ่ายฝั่งนี้นะคุณครูถ่ายฝั่งนี้มันจะได้ทั้งสองทีมโอเคไหม
ถ้าพร้อมแล้ว3 2
จับป่ะนี่ กูจะฟังกันแล้วนะ เทว่าทุกคนนะคะให้ถึงน้ำทุกคน หมดไป ให้เบิร์ดนะคะให้เบิร์ดเลยให้เบิร์ด
หมดแล้วหมดยังหมดยัง
เร็ว หมดไป
โอเคหมดแล้วไปครับลงแป้งครับทีนี้
หมดไป แล้วหมดแล้วหมด ไป มาหมดแล้วหมดแล้วมาเร็ว เร็ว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 
มันได้ที่
ไปแบบ หมดไป
เก็บเอาเก็บเอา เก็บเอา เก็บได้หมดทุกคน เก็บได้เหมือนทุกคนเก็บเอา ย้อนลงอีกย้อนลงอีก ย้อนลงอีก ย้อนลงอีก ไป เอากองไว้เอากองไว้เอากองไว้ เอากองไว้เอากองไว้ มันนี่คีบ มันนี่คีบใส่คีบใส่คีบใส่ อย่าคีบ อย่าคีบ ส่วนเอา ส่วนเอาส่วนเอาไต่เลยอย่าคีบ
เต็มแล้ว
ไปเร็วๆส่วนเอา แต่บอกว่าส่วนเอาไหม
กินขึ้นมากินขึ้นมากินขึ้นมา กินขึ้นมา
ต่อเข้าไปใกล้ๆ เร็วๆโอ้ย
ไปมันสิได้
มันเสียหลักกระสุน
เร็ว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 
เหมือนเลยหนี พ่อเท่เหมือนเอาเหมือนเลย เด้ เอาเหมือนเอาเหมือน ให้ผู้ใดก็ได้ อย่าออกจากไฟอย่าออกจากไฟ มันเหมือนแล้วไม่เหมือนเห็น ไป ไปไปไป
บ่ได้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 
ได้ ตำรวจ ให้รอด โอ้ยบ่เสียกูเสียวขาด เฮ้ย โอ้ย นั่นแหละเหมือนแล้วก็แล้วเลย นั่นฟังเลยให้นั่นเลย ไปเก็บเอาเก็บเอา เก็บเอาเว้ย เก็บเอา บ่แม่น เก็บเอา เก็บไว้กัน ไปเอาไปไว้ ส่วนเอาส่วนเรา คีบเอาคีบเอา
โอ้ย
อย่าคีบอย่าคีบเอาคีบเอาไว้
ขออีกหน่อยขออีกหน่อย
คีบก็ได้คีบก็ได้เออ เขี่ยเข้ามาผู้ใดเขี่ยเข้ามา
ถีบกล้องเนี่ย
เออ เขี่ยเข้าไป
ถีบกล้อง
เอาที่เหลือไปอยู่ในไม้ของทำไม
เขี่ยเข้าไป
จ้าจ้า
เอาค่ะปาดเพียเลยอ่ะ ว่ามึงบางอย่างเนี่ยเอาใครมาแหวกออกเลยว่ามันจีบออกแล้วนะ
เอา
วันที่สีบอกว่าเขากัดฟองแป้งครับ แป้งของปาก
ชื่อ
มันเป็นเกมเฉยๆว่าเป็นอย่างว่าซีเรียสลูกว่าซีเรียสทีนี้ฟังนะฟังไม่ให้เปิดฝาเหยือกไม่ให้เปิดแป้งเอาก้อนนั้นเปิดกระซางว่าเป็นหยังโอเคปะห้ามเปิดแป้งโอเคปะ ผู้ใดบอกให้เปิดก็ต้องเปิด ให้เปิดฝาซื่อๆให้แป้งสิบ่ให้แงะออก โอเคปะบ่ให้แงะฝาออก
ค่ะ
ให้เปิดเป็นหัวหน่อยๆซื่อๆแล้วก็ท้าให้เปิดทุกคนโอเคปะ อันเดียวกันเนาะ
เร็ว เร็ว
โอ้เปิดไฟ
ไป
บีบบีบ
เร็ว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  ให้หมดให้หมดบีบ อย่าเฮ็ดเล่นบีบ บีบแล้วเล่นเฝ้าเลยเฝ้าไป เร็วเร็วเร็ว เดี๋ยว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 ใครออกกันอ่ะใส่ได้
คิด
เดี๋ยวหลบกล้อง
บ่ได้บ่ได้ บ่เขา เอาดีๆ
ไปเร็ว
เย้ดีเอาเร็วเร็วเร็วนี้ ชวนขึ้นมา โอ้ย
หาใครก็พอเลยกัน
พี่ซ่า